เกือบทุกคนที่ไปนอกบ้านต้องเจอปัญหานี้
เธอจ๋าเป็นอะไรเหรอ
แบตจะหมดแล้ว แบตจะหมดแล้ว
ใช้ได้ไม่หมดวันแน่เลย
ถึงเวลาขาย asaki กลับมาพร้อมกับ power bank รุ่น AB 3555 ขนาด 10,000 มิลลิแอมจอ LED แสดงตัวเลขสถานะแบตเตอรี่ มี 2 ช่องชาร์จ ชาร์จพร้อมกันได้ 2 เครื่อง ขนาดกระทัดรัดใช้งานง่าย พกพาสะดวก พกขึ้นเครื่องบินได้ ไม่ลามไฟ คุณสมบัติแบบพระเจ้าอย่างนี้ ค่าตัวแค่ 399 เท่านั้น
จะไปขึ้นไหม อุ้ยได้เลย ต่อชีวิต
และ power bank ของ asaki ก็ยังได้ช่วยเหลือมวลมหาประชาชนทั้งคอสเพลเยอร์ ตากล้อง และเพื่อนผมที่มางานเกม แบต power bank จาก 100 เหลือ 0 สามารถช่วยเหลือให้คนแบตไม่หมดระหว่างวันได้ถึง 5 คน หาซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือใครสนใจเข้าไปดูในที่เพจ asaki ไทย และคลิปนี้มี power bank asaki มาแจก 3 รางวัลมัน แค่ตอบคำถามว่านึกถึง asaki นึกถึงสินค้าอะไร คอมเมนต์ในคลิปนี้มาได้เลย
ขอบคุณ asaki ไทยที่ทำให้แฟนผมได้มีแบตตลอดวันแหละ